โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ สิบ เกร็ดความรู้ พระสนมแห่งโชซอนตอนที่สอง หนึ่ง สนมของรัชทายาทนั้นจะแตกต่างจากสนมของกษัตริย์ โดยตำแหน่งของสนมในรัชทายาทจะแบ่งเป็นสี่ขั้น โดยมีพระชายารัชทายาทคอยปกครองอยู่ ซึ่งส่วนมากแล้ว พระราชินีจะไม่เข้ามาก้าวก่ายมากนัก ตำแหน่งของสนมในรัชทายาทนั้นจะเทียบเท่ากับตำแหน่งสนมระดับรองของกษัตริย์ดังนี้ หนึ่ง สนมยางเจ เทียบเท่ากับสนมซุกอี สนมระดับสองขั้นรองของกษัตริย์ สอง สนมยางวอน เทียบเท่ากับสนมซุกยง สนมระดับสามขั้นรองของกษัตริย์ สาม สนมซึงฮวี เทียบเท่ากับสนมซุกวอน สนมระดับสี่ขั้นรองของกษัตริย์ และสี่ สนมโซฮุน เทียบเท่ากับซังกุงถวายตัวของกษัตริย์ สอง โดยปกติแล้ว องค์ชายที่จะสามารถขึ้นเป็นกษัตริย์ได้นั้น จะต้องเป็นโอรสที่เกิดจากพระมเหสี แต่หากพระมเหสีไม่มีโอรส ก็จะมีการรับเอาโอรสของนางสนมมาเป็นบุตรบุญธรรม เพื่อที่จะได้เป็นกษัตริย์ต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงกลางโชซอน ไปจนถึงปลายสมัยโชซอน ซึ่งสนมคนแรกที่ลูกหลานของเธอได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ก็คือพระสนมชางพินสกุลอัน หรือสนมเอกอันชางพิน สนมเอกในพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ด โดยลูกหลานของเธอได้ขึ้นเป็นพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่สิบสี่แห่งโชซอน โดยได้รับการโอนให้เป็นโอรสบุญธรรมของพระราชินีอินซุนสกุลซิม มเหสีของพระเจ้ามยองจง กษัตริย์องค์ที่สิบสาม สาม พระสนมซองพินสกุลจี เป็นสนมเอกในพระเจ้าจองจง กษัตริย์องค์ที่สองแห่งโชซอน พระนางต่างก็มีพระญาติฝ่ายหญิงที่เกี่ยวดองกับราชวงศ์ แต่ก็ไม่ค่อยมีอำนาจ โดยพี่สาวคนโตของพระนางได้แต่งงานไปกับพระเชษฐาคนโตของพระเจ้าจองจง ซึ่งพระเชษฐาของพระเจ้าจองจงพระองค์นี้ก็ได้สิ้นไปตั้งแต่ก่อนตั้งอาณาจักรโชซอน ส่วนหลานสาวของพระนางก็ได้ถวายตัวเป็นสนมของพระเจ้าจองจงเช่นกัน นั่นคือพระสนมซุกอีสกุลจี แต่เพราะพระเจ้าจองจงได้สละบัลลังก์ไปก่อนหน้า จึงไม่ได้มีอำนาจอะไรมากนัก สี่ ในสมัยโชซอน มีกษัตริย์ทั้งหมดแปดพระองค์ที่เป็นลูกหลานของนางสนม ห้า แม้โอรสที่เกิดจากลูกหลานของนางสนมจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่นางสนมเหล่านั้นก็ใช่ว่าจะได้มีอำนาจขึ้นมา เพราะส่วนใหญ่แล้ว พวกพระนางจะจากไปก่อนที่จะได้เห็นลูกหลานได้ขึ้นของราชย์ มีสนมเพียงพระองค์เดียวที่มีชีวิตอยู่ได้เห็นโอรสของตนได้ขึ้นครองราชย์นั่นคือพระสนมซูพินสกุลปาร์ค สนมของพระเจ้าจองโจหรือลีซาน กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสอง โดยโอรสของพระนางได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบสาม แต่ทว่าพระนางก็ไม่ได้มีอำนาจอะไร เพราะพระนางเป็นคนของพระพันปีเยซุน พระปายิกาหรือย่าทวดเลี้ยงของพระเจ้าซุนโจ ซึ่งพระปายิกาก็กุมอำนาจทุกอย่างในราชสำนักไว้ในมืออยู่แล้ว แม้จะมีพระพันปีคิม พระมารดาเลี้ยง และพระนางฮเยกยอง พระอายิกาแท้ๆของพระเจ้าซุนโจ ก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรในราชสำนักเช่นกัน หก ในสมัยโชซอน มีสนมทั้งหมด หก พระองค์ที่ได้ขึ้นเป็นราชินี เจ็ด สนมคนแรกที่ได้ขึ้นเป็นราชินี คือสนมยางเจ สนมระดับสองของพระเจ้ามุนจง เมื่อครั้งที่ยังเป็นรัชทายาท โดยพระนางได้ขึ้นมาเป็นพระชายารัชทายาท และได้สิ้นพระชนม์ไปหลังจากที่ให้ประสูติพระโอรส ต่อมาพระนางก็ได้ขึ้นเป็นราชินีจากการสถาปนาพระอัฐิที่หน้าหลุมพระศพของพระนาง ได้รับพระนามว่าราชินีฮยอนด็อก แปด หากไม่นับพระราชินีฮยอนด็อกที่ได้รับการสถาปนาพระอัฐิที่หน้าหลุมพระศพ ราชินีอันซุนสกุลฮัน มเหสีในพระเจ้าเยจงกษัตริย์องค์ที่แปด ก็จะถือเป็นสนมคนแรกของประวัติศาสตร์โชซอน ที่ได้ขึ้นเป็นราชินีขณะที่ยังมีพระชนชีพอยู่ โดยพระนางเป็นสนมโซฮุน สนมระดับสี่ของพระเจ้าเยจง เมื่อครั้งเป็นรัชทายาทมาก่อน เมื่อพระสวามีครองราชย์โดยไร้ราชินี พระสนมโซฮุนจึงได้รับการเลือกให้เป็นราชินีองค์ใหม่ เก้า พระสนมฮีพินสกุลจาง หรือสนมเอกจางฮีพิน สนมเอกในพระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่สิบเก้า ถือเป็นสนมคนสุดท้ายที่ได้ขึ้นเป็นพระราชินี โดยพระนางเคยขึ้นเป็นพระราชินี และดำรงตำแหน่งเป็นเวลายาวนานกว่า ห้า ปี ก่อนที่จะถูกลดขั้นกลับมาเป็นสนมเอกตามเดิม และถูกประหารชีวิต สิ้นพระชนม์ในที่สุด หลังจากนั้น พระเจ้าซุกจงก็ประกาศห้ามไม่ให้เหล่านางสนมขึ้นมาเป็นราชินีได้อีก สิบ พระสนมคยองพินสกุลปาร์ค สนมเอกของพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ด เป็นสนมอีกท่านหนึ่งที่มีฐานอำนาจมั่นคงและเข้มแข็ง และพระนางก็มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นเป็นราชินีองค์ใหม่ของพระเจ้าจุงจงอีกด้วย เพราะหลังจากที่พระราชินีองค์เดิมของพระเจ้าจุงจงสิ้นไป พระสนมปาร์คคยองพินก็ถือเป็นสนมที่อาวุโสในราชสำนัก พระนางเป็นพระมารดาขององค์ชายใหญ่ รวมทั้งพระนางยังมีบิดาบุญธรรม เป็นขุนนางที่เป็นผู้ยึดอำนาจมาให้พระเจ้าจุงจงอีกด้วย แต่สุดท้ายพระนางก็ไม่ได้เป็นราชินี และยังถูกสั่งประหารชีวิตในเวลาต่อมา สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ